เบียดเกือบไป มาแล้วครับ แต้มแรกของค่ำคืนนี้
โสภาจ้า
มาแล้วครับ ใส่สองครับ แล้วแล้วก็เจอ โอ้ โอ้สองอีหลีเฮ้ยตัวนี้ มาอีกแล้วครับของครับ ของในป่าหญ้า โอ้โอ้โอ้ โอ้ ตึงมือครับ โอ้ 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 มีแต่ไซส์สวยๆงามๆเลยครับผม นี่ครับ สวัสดีครับ อีสานหากินใบเอไลไก่ต่อครับผมก็มื่อนี้กันลงแม่น้ำปราจีนอีกแล้วครับผม ตกปลากดครับ ก็ ช่วงยามแลงครับ บรรยากาศยามมื้อแลง กำลังสิเตรียมตัวเริ่มตกกันครับผมสิถ่ายคลิปกลางคืนเป็นบางช็อตบางช่วงเนาะครับ แล้วก็ยามมื้อเช้าก็สิถ่ายอีกช่วงหนึงครับผม กะเยี่ยมมื้อนี้ก็เช่นเคยครับ มาหมักโซฟาครับ ที่เด็ดครับผม โอเคครับรอชมน้ำน้ำกันครับผมว่าคลิปนี้มื้อนี้ สิเป็นจังไดสิหมานบ่ สิมีของให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ครับสิมีใส่ โลบวกใส่สองโลใส่ใหญ่ๆให้เบิ่งบ่มื้อนี้มาลุ้นน้ำกันครับผม กะมื้อนี้กันมาครับหนักก็กระดิ่งสั้นเช่นเคยครับผม นี่
ครับสวัสดีครับ วันนี้เอไล่ไก่ต่อผ้ามาตกปลากดครับ ฝากกดติดตามเอไล่ไก่ต่อนี้ด้วยครับ มีตัวบ่มีตัวล่อรุ่น
น้ำกัน
แรงครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้มึงเป็นเป็นช่วงเป็นตอนเนอะครับ
เราลุ้นน้ำกันครับผม
ล่อรุ่นน้ำกันครับ
โอเคครับ
โสภาจ้า
<laughs> มีซื้อมีเสียง โอ้ของแห้งเว้ย <laughs> ตอบรับเลยวะ เออเจ้าที่เจ้าทาง ตะปู เดี๋ยวจะนั่ง เดี๋ยวขัดปลอดภัยมันมันตก สุภาพจ้า ไป เอามาลุยกันเลย นี่ครับ มาหมักโซฟาครับผม จัดไป นี่ครับวิธีเจียว พันเข้าไป พันเสียบพันเสียบเลยครับ เบ็ดเบอร์ยี่สิบครับผม นี่ครับ บติดมือครับล้างออกง่ายๆ บ่เหม็นติดมือ เสร็จแล้วย้อนเลยครับผม สวม แล้วก็ ปองแปง ตามด้วยปองแปง ลงกระทำ ตามด้วยปองแปง เบ็ดเบอร์ใหญ่ใช้ม้ามสองชิ้นเช่นเคยนี่ครับ เสียบแล้วเขากัดล่างมือ บ่เหม็นติดมือครับผม ปองแปงเขาก็ย้อนมันขางเรือนี่ครับ ตุ่ม อ่า ใส่งามมาแล้วครับใส่โล ผลงานหนักกอกครับผม เบียดเกือบไป
ครับ ข้ากลุ่มจำเงยครับ
มาแล้วครับ แต้มแรกของคำคืนนี้
โสภาจ้า
แต้มแรกของคำคืนนี้มาแล้วครับใส่งามเลยครับโลครับตัวนี้ ตัวนี้ใส่โลเลย ต้องติดนี่ต้องติดจังสีเนียนนะตึ๊บ ว้าว มาแล้วครับ สวยงาม สุภัจจา
ดูดู
นี่ นักกอกบอกอยากงัดของได้งัดแล้วครับ
โอ้แน่นอนเลยครับ
มาแล้วครับนักกอกจัดใส่งามอยู่แล้วครับ โอ้ใส่โลอีกแล้ว เดี๋ยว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  ว้าว โอ้ นักกอกกระดิ่งสันครับ
โสภาจ้า
<laughs> ได้งัดสมใจอยากแล้วครับ อยากงัดของอยากงัดของมาสันว่า <coughs> นี่ครับ มาหมักเต็มคำครับ อืม นี่ ใช้งามใช้งาม เกือบโลครับตัวนี้ ตัวแรกตัวแรกโลตัวนี้เกือบโล เต็มคำเลยมั่ม โอเค นี่แต่ตัวงามเลยครับตัวที่สอง ของนักก๊อก นักก๊อกมาดีครับวันนี้ อู้อู้อู้ สิได้ สุภัจจา มาแล้วครับ ใส่สองครับ แล้วแล้วก็เจอ โอ้ โอ้สองอีหลีเฮ้ยตัวนี้ โอ้
เขาอยากเจอแบบนั้นใช่ปะ
โอ้ผัด ดึงไปของลายเทียลายตัวเลย ตัวนี้ของนี้นะมันหลุดออกมาให้ พาด
จะติดรีบเอารีบเอาเลย ท่านเด็ด
บ่ ตามนั้นเลย โอ้ใส่สองครับมาจนได้ครับผม หลังจากที่ดึงติดต่อไปหลายตัวครับ นี่ครับ โสภาจา จุกรูมาแล้ว ใส่งามครับ
โอ้จ้า
เฮ้ย
เอ้ย โสภาจ้า
เจอจนได้โทฟี่
มันบ่กินเอาให้
รอ เขารอแบบมีความหวัง เดี๋ยวก็มาจนได้ ไปไปอยู่ท้ายเรือไอ้หนู โอเคครับผม เดี๋ยว ถ้ามีใส่ใหญ่ๆเดี๋ยวสิถ่ายชมอีกครับใส่แบบ ตึงมือตึงมือเดี๋ยวถ่ายชมอีกครับ โสภาจ้า มาจนได้ มาอีกแล้วครับของครับ ของในป่าหญ้า โอ้โอ้โอ้ โอ้ ตึงมือครับ โอ้ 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 โลบวกอีกแล้วครับ ว้าว โลบวกอีกแล้ว โอเคครับ ช็อตกลางคืนก็ ใส่ใหญ่ๆก็สิ ถ่ายใส่ใหญ่ๆเบิ้งครับช็อตกลางคืน ว้าวมีของนี่ว้า เฮ้ย โสภาจา
โสภาจา
โสภาจา ว้าว เออเออ เออ ขอกำก่อน โอ้ มาอีกแล้ว วูใส่โลครับโลบัวครับ อันนี้ผลงานนะกอกครับผม อืม เอ้ย
เอ้ย โสภาจ้า
<laughs>
โสภาจ้า
มาอีกแล้ว วื้อ มิดปลามีแต่ใส่งามเลยครับมือนี้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลดก่อน โอ้ โอ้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 สวย โลบวกอีกแล้วครับผม แน่นอนเว้ยเฮ้ย บอกว่าสิมีของกับมีอีหลีเว้ย
มันเป็นยังไง
สวัสดีครับสวัสดี บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผมครับผลงานเมื่อคืนก็ได้ พอสมควรครับได้มีแต่ใส่งามๆเลยครับผลงานเมื่อคืน นี่ครับผลงานเมื่อคืน นี่ มีระบบ มีแต่ใสสวยๆงามๆเลยครับผม นี่ครับ ถือว่าโอเคครับผมเมื่อคืน กินห่างๆแต่ตัวสวยครับ โอเคครับ โอเคครับเก็บของเก็บของ เตรียมตัวกลับบ้านครับก็ ขยะ ที่ผมมามาทุกชิ้น ผมก็สิเก็บ กลับบ้านครับเก็บไปทิ้งถังขยะเนาะ ขยะทุกชิ้นมาทิ้งลงแม่น้ำครับ ซอยกันรักษาความสะอาดครับผม จะมาเบิ่งผลงานรวมกันครับมื้อนี้ก่อนกลับบ้าน นี่ ผลงานรวมครับ มีแต่ใส่แบบ งามๆเลยครับ เอ้ย ปลากินห้างครับแต่ตัวสวยครับ มีแต่ใส่สวยๆเลย โอเคครับถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ก็ อย่าลืมฝากติดตามครับ เหยื่อมาหมักโซฟาครับ เด็ดแน่นอนครับผม ก็ ฝากกดติดตามครับช่อง YouTube อีสานหากิน
เอไล่ไก่ต่อ
ฝากกดติดตามช่อง YouTube ครับอีสานหากินบายอะไรไงต่อครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ให้พี่น้องได้รับชมต่อกันต่อไปครับผมก็ แล้วก็ ฝาก ติดตามมาหมักโซฟาครับ เด็ดแน่นอนครับผม สำหรับคลิปนี้ผมเอไลไก่ต่อครับ นักกอกกระดิ่งสั้นกะลาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับอ่ะ เดี๋ยวผมถ่ายให้นักกอกกระดิ่งสั้น
โสภาจ้า